Who's the clan with the master plan? Y G baby, a Y G baby. Uh.
เพื่อนๆชาวติ่งตึกดำของเราเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม ก็หวังว่าจะสบายดีกันนะคะ ก็หลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะคะ วันนี้ก็ขอกลับมาพร้อมกับโมเมนต์น่ารักน่ารักของศิลปินในค่าย วาย จี แล้วกันเนาะ มันก็เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องไปรับราชการทหารนานถึงสองปี แต่เขาบอกว่าเขาผ่านเรื่องราวยากๆนั้นมาได้เพราะ BLACKPINK แล้วก็ BABYMONSTER เลย เรื่องราวมันจะเป็นยังไง วันนี้มาฟังกันค่ะ เรื่องราวนี้นะคะได้รับการบอกเล่าจากคุณพี่คังซึงยุนวง WINNER ซึ่งเป็นศิลปินของค่าย วาย จี ซึงยุนเนี่ยได้ไปร่วมรายการวิทยุช่วงเที่ยงนะคะของคุณคิมชินยอง เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เพื่อโปรโมทอัลบั้มโซโล่ชุดที่สองที่ชื่อว่า Page ทู โดยในรายการเนี่ยคุณคิมชินยองซึ่งเป็นพิธีกรรายการนะคะ เขาก็ได้ทักว่า โอ้โห นี่ก็เป็นการกลับมาเจอกันในรายการนี้อีกครั้งในรอบเกือบสามปีเลย แล้วก็แสดงความยินดีนะคะที่ซึงยุนเนี่ยได้ปลดประจำการแล้ว ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าการเข้าไปรับราชการทหารเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เรื่องยากลำบากเนี่ยมีมากมายเต็มไปหมด แต่ซึงยุนเนี่ยก็พูดประมาณว่ามันก็ไม่ได้ลำบากมากขนาดนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่เขามีคนให้อวดตอนอยู่ในค่ายทหารนะสิ ซึงยุนก็เล่าให้กับพิธีกรรายการฟังนะคะว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะอวดเก่งอะไรในกองทัพมากมายหรอกนะ แต่มันก็เลี่ยงไม่ได้จริงๆ เพราะว่าทุกคนเนี่ยรู้ว่าเขาเนี่ยมาจากค่าย วาย จี คือแบบว่ามันก็ไม่ได้อยากจะขิงอะไรขนาดนั้นหรอก แต่ว่าในกองทัพเนี่ยมันก็ต้องมีโมเมนต์อวดๆขิงๆกันบ้าง ก็เลยพูดไปนะคะว่าผมเนี่ยสนิทกับคนนั้นนะ คนนี้นะ แล้วก็มีการพูดถึงนะคะชื่อของ BLACKPINK แล้วก็ BABYMONSTER ก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ยสนิทกับ BLACKPINK แล้วก็ BABYMONSTER เลยนะเธอ แล้วก็มีแอบเสริมขำๆด้วยนะคะว่าส่วนศิลปินชายเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่ เพราะว่าพูดแล้วไม่มีผลครับ แล้วก็บอกว่ากลายเป็นว่าผมเนี่ยช่วยโปรโมทให้ค่ายไปเลย นี่สิท่านประธานตัวจริงแห่งค่าย วาย จี นะคะ นอกจากจะได้ขิงได้อวดแล้ว ก็ยังได้ส่งเสริมการโปรโมทให้กับค่ายด้วย ซึ่งคุณพิธีกรรายการนะคะ เขาก็ได้แซวๆนะว่าในล็อกเกอร์ทหารเนี่ยคงจะมีรูปน้องๆแปะไว้เพียบแน่เลย ซึ่งซึงยุนเนี่ยก็ตอบติดตลกไปนะคะว่าถ้ามีใครบอกว่าอยากได้โปสเตอร์เนี่ยผมก็จะบอกว่าเออเดี๋ยวเอาให้ดูนะ แต่ก็ไม่ได้ให้ไปจริงๆหรอกครับ เป็น feel ว่าขิงไปก่อนมีจริงไหมเดี๋ยวค่อยว่ากัน คังซึงยุนเข้ากรมในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม รับราชการทหารในกองทัพบก กรมราบที่ หก และปลดประจำการเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างรับใช้ชาติเนี่ยก็ยังได้รับรางวัลทหารฝึกยอดเยี่ยม และถูกคัดเลือกเป็นทหารชั้นยอดอีกด้วย โอ้โห นอกจากจะเป็นนักร้องที่เสียงดีสุดๆแล้ว พอไปเป็นทหารเนี่ยก็กลายเป็นทหารชั้นยอด ได้รับรางวัลอีก เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ วาย จี ส่งออกอีกคนเลย คังซึงยุนเนี่ยเป็นศิลปินรุ่นพี่ของค่าย วาย จี ที่น่ารักกับน้องๆมากๆเลยนะคะ คอย support น้องๆตลอด มีอะไรไปออกรายการอะไรเนี่ยก็จะพูดถึงน้องๆ แล้วก็อวยตลอดเลย ไม่ว่าวงไหนในค่ายมีเพลงใหม่ พี่เขาก็จะคอยโปรโมทให้ตลอด คือเรียกได้ว่าถ้าไม่ใช่ติ่ง วาย จี เหมือนกัน ก็คงจะเป็นผู้บริหาร วาย จี อีกคนแน่ๆ คือนึกภาพตอนพี่เขาอยู่ในค่ายทหารแล้วก็บอกกับเพื่อนๆในกองทัพนะคะว่า เนี่ยรู้จัก BLACKPINK นะ รู้จักเบมอนนะ โอ้โห ก็คงจะ proud สุดๆไปเลยนะคะ ก็ถ้าเรามีรุ่นน้องที่ดังระดับโลกอย่าง BLACKPINK แล้วก็ BABYMONSTER เนี่ย ก็คงจะอดไม่ได้เหมือนกันที่จะอวยแล้วก็อวดทุกคน รับรองว่าคนรอบข้างอิจฉากันหมดแน่นอน นี่ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของศิลปินในค่าย วาย จี ที่เอามาฝากกันในวันนี้นะคะ ทุกคนอยากฟังเรื่องราวอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุย แล้วก็แนะนำกันได้นะ
Who's the clan with the master plan? A Y G baby, a Y G baby. Uh.